10,000 Subscribe ขอขอบคุณแฟนๆรายการมาตามมาทุกท่านนะครับที่กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเรา ช่องมาตามมาเริ่มออกคลิปครั้งแรกกลางเดือนกันยายน 2564 นับถึงวันนี้มีครบ 10,000 ซับเราออกไปแล้ว 80 กว่าคลิปคือ 80 กว่าล้านรวมยอดวิวทั้งหมดนับล้านล้านวิวแล้วครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่กรุณากดมาชมกดมา Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ถามตอบพูดคุยกันเป็นความรู้สึกที่ประทับใจมากๆครับที่ช่องเล็กๆได้รับความกรุณาให้ความสนใจอย่างล้นหลามจากทุกท่านที่ชมอยู่ ผมเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดครับวัยเด็กอาศัยอยู่ที่ซอยกิ่งจันทร์ปัจจุบันคือซอยจันทร์45 นะครับพอจบประถมต้นผมก็มาทำงานที่ตลาดโบเบอีก 10 กว่าปีเกือบ 20 และระหว่างที่ทำงานอยู่ตลาดโบเบผมก็ไปพักอาศัยอยู่ที่วงเวียน 22 และก็ย้ายจากวงเวียน 22 มาอยู่ที่แฟลตกรมพุทธเทศถนนแปลงนามจนถึงปัจจุบันเท่ากับว่าตัวผมเองเป็นเด็กตอกจันเป็นเด็กโบเบเป็นเด็กวงเวียน 22 และก็เป็นเด็กเยาวราช สืบเนื่องมาจากมีเพื่อนๆถามมาหลายคนพี่ชายผมคนที่2ยีเฮียผมก็ถามผมเยาวราชร้านไหนอร่อยผมก็แนะนำหลายครั้งหลายครั้งจนกระทั่งรู้สึกว่า คำพูดของเราเนี่ยเราต้องพูดเรื่องเดิมซ้ำๆหลายๆรอบแล้วพูดไปเขาไม่เห็นภาพผมจึงคิดว่าถ้าเราทำเป็นสื่อออกมาเป็นคลิปแล้วส่งคลิปไปให้เขาดูเป็นทางเลือกให้เขาวิธีนี้มันน่าจะดีผมก็เลยอาสาขอทำคลิปในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในละแวกเยาวราชก็ดีย่านวงเวียน22ก็ดีหรือย่านตลาดโบเบก็ดีผมเป็นคนในพื้นที่แถวนี้ครับตอกจันผมก็คุ้นเคยไว้เราจะไปชิมและชมอาหารที่ตอกจันกันดูว่าร้านไหนอร่อยซึ่งทั้ง4ที่นี้ปัจจุบันผมก็ยังไปไปมามาหาสู่กันนะครับเพราะผมอยู่ในละแวกพื้นที่นี้ทั้งหมด ร้านไหนที่รสชาติดีราคาโอเคบริการดีใช้ได้ผมก็อยากจะไป แนะนำร้านให้กับพวกเราได้รู้จักและอีกเรื่องหนึ่งคือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารคือผมต้องการแนะนำร้านเล็กๆให้กับพวกเราได้รู้จักเนื่องจากอะไรครับคนส่วนใหญ่มาเยาวราชเขาจะไม่รู้จักร้านเล็กเลยเพราะเขาจะดูจากสื่อโซเชียลโอ้ร้านนี้คนเยอะร้านนี้อันนู้นนี่ร้านนี้นั่นเขาก็จะไปร้านใหญ่ๆผมเลยมองตลาดให้ร้านเล็กครับเพราะร้านเล็กหลายๆร้านสื่อใหญ่เขาไม่เล่นกันผมเลยจะขันอาสามาแนะนำร้านเล็กๆให้กับพวกเรารู้จักเยาวราชยังมีร้านเล็กๆอีกเยอะครับร้านเล็กๆที่เด่นร้านเล็กๆที่มีความอร่อยและราคาก็สมเหตุสมผลตอนนี้ขอช่วยโปรโมทร้านเล็กๆแนะนำร้านเล็กๆให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ คือร้านที่บริการไม่ดีร้านอย่างนี้ผมไม่แนะนำถ้าเกิดผมเข้าไปแล้วผมยังได้รับบริการไม่ดีผมก็จะไม่แนะนำท่านเพราะผมกลัวว่าทุกท่านมาแล้วจะได้รับบริการที่ไม่ดีส่วนร้านอีกร้านหนึ่งก็คือร้านที่ความสะอาดยังไม่เข้ามาตรฐานผมก็ยังขออนุญาตจะไม่แนะนำนะครับอีกร้านนึงก็คือร้านที่ราคาโอเวอร์เอาราคาที่มันเกินกว่าเหตุผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นทุกร้านที่ผมแนะนำมารีวิวมาบอกเลยว่าเป็นร้านที่ผมไปทานอยู่จริงๆคือร้านที่ผมไปกินแล้วผมมีความสุขผมก็อยากให้ทุกท่านตามมากินอย่างมีความสุขส่วนรสชาติความอร่อยหรือไม่อร่อยอันนี้แต่ละคน อร่อยเราไม่เท่ากันนะครับก็เข้าใจครับก็เคารพการตัดสินใจผมก็นำเสนอในส่วนของผมท่านที่ตามมาชิมอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็คุยกันในคอมเมนต์ได้ครับติชมได้ครับอะไรที่ผมจะพัฒนาตัวเองได้หรือไปแนะนำให้ทางร้านพัฒนาเพิ่มได้ผมก็จะรีบแนะนำ ทุกร้านที่ผมไปรีวิวไปแนะนำยืนยันได้ครับว่าผมไม่ได้รับเงินจากร้านค้าค่าอาหารผมก็จ่ายเต็มนะครับแล้วผมก็ไม่รับจ้างรีวิวถ้าเพื่อนๆอยากจะแนะนำร้านอร่อยมาแนะนำมาได้ครับผมจะตามไปชิมและจะตามไปขออนุญาตเจ้าของร้านก่อนจะตามไปถ่ายคลิปเพราะหลายๆร้านนะครับที่ผมกินและอร่อยอยากจะขอถ่ายคลิปเขาเพื่อโปรโมทร้านเขาบางร้านไม่อนุญาตนะครับด้วยหลายๆเหตุผลบางร้านก็บอกว่าไม่สะดวกเวลาลูกค้ามากันเยอะๆเขาบริการไม่ทันเขาเกรงใจลูกค้าที่จะต้องรอนานเขาก็ไม่สะดวกดังนั้นกลายเป็นว่าร้านที่เราอยากจะรีวิวบางร้านเขาก็ไม่ให้เราเราจึงต้องไปขออนุญาตเขาก่อนทุกครั้งนะครับและบางร้านที่มีเพื่อนๆแนะนำมาเราก็ตามไปกินนะครับเราก็ตามไปดูหลายๆเรื่องถ้ายังไม่ผ่านเราก็ยังขออนุญาตยังไม่รีวิวคือการจะไปถ่ายคลิปแต่ละร้านได้เนี่ยมีต้นทุนทั้งค่าเวลาค่าอาหารค่าตัดต่อค่ากล้องนะครับและค่าเดินทางซึ่งทุกอย่างคือต้นทุนครับคลิปหนึ่งคลิปตัดเสร็จไม่ใช่เอามือถือกดถ่ายรูปและแชร์เลยไม่ใช่นะครับมันต้องผ่านขั้นตอนการตัดต่ออีกหลายอย่างก็มีทีมงานทำซึ่งทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายครับแต่ขอยืนยันครับไม่ได้รับจ้างรีวิวไม่เคยรับเงินจากทางร้านเราทำเพราะเราอยากจะทำเราอยากจะสื่อสารร้านเล็กๆออกไปหาพวกเราให้พวกเราได้รับชมกัน ทุกท่านสามารถพิมพ์คอมเมนต์ติและชมรายการเป็นกำลังใจให้กับเราได้นะครับเราจะได้นำข้อคิดเห็นคำเสนอแนะของท่านคำติชมท่านมาพัฒนารายการให้ถูกใจทุกท่านมากยิ่งขึ้นและท่านใดที่มีต้องการแนะนำร้านอาหารสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับขอข้อมูลมาหน่อยชื่อร้านอะไรขายอะไรขายที่ไหนขอพิกัดนะครับถ้ามีเบอร์โทรด้วยก็จะดีมากผมจะได้ตามไปติดต่อได้นะครับจะได้เอามารีวิวให้กับพวกเราชมเพื่อพัฒนามาตามมาให้ถูกใจทุกท่านมากยิ่งขึ้น มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับคอมเมนต์มาติเกี่ยวกับบริการหรือปริมาณหรือรสชาติอาหารของแต่ละร้านค้าตัวผมเองน้อมรับครับและขออภัยขอโทษแทนทุกร้านด้วยและผมจะนำคำติชมของทุกท่านกลับไปแจ้งให้ทางร้านเพื่อพัฒนาแก้ไขทั้งปริมาณอาหารการต้อนรับนะครับและการบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณครับทุกๆท่านทุกๆคอมเมนต์ ที่พิมพ์มาพูดคุยพิมพ์มาถามตอบเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมและขอขอบคุณยอด Subscribe ที่เป็นกำลังใจอย่างสุดซึ้งคือได้เห็นยอด sub ที่เติบโตได้เห็นยอดวิวที่เติบโตร้านค้าทุกๆร้านขอบคุณทุกท่านผู้ชมนะครับอย่างบางร้านที่ผมกลับไปทานซ้ำเขาก็บอกขอบคุณมาว่าขอบคุณที่ทุกท่านให้ความสนใจแล้วก็ตามไปอุดหนุนตามไปรับประทานและนำชื่อเสียงไปแชร์ต่อบอกต่อส่งผลให้ร้านเล็กๆหลายๆร้านเป็นที่รู้จักของคนในวงกว้างขึ้นส่งผลให้ยอดขายของร้านเล็กๆได้เติบโตขึ้นทุกร้านค้าเขามีความสุขครับผมเองก็มีความสุขที่ได้แนะนำร้านเล็กๆให้กับพวกเราได้รู้จักกันขอขอบคุณครับขอขอบคุณ ขอฝากทุกท่านนะครับตอนเร็วๆนี้จะมีมาตามมาบน Facebook และมีมาตามมาบน TikTok ฝากทุกท่านตามเข้าไปกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ไปให้ถึง 100,000 ซับด้วยนะครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ